ออร่าจับมากเบลล่ากระทบไหล่ควีนเทียน สวยกับสวยเจอกันงานนี้ซูมจอแตกเลยจ้า สวยคู่ร่วมงานระดับโลกเป็นนางเอกที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงในตอนนี้สำหรับเบลล่าราณีแคมเปญเพราะเธอนั้นโกอินเตอร์ เดินพรมแดงเทศกาลหนังระดับโลก เมื่อช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาณประเทศซาอุดิอาระเบีย แถมบอกเลยว่ากระแสแรงสุดๆ เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งดาวเด่นของงานเลยก็ว่าได้จ้ะแม่ แถมล่าสุดยังมีงานเข้ามาอย่างต่อเนื่อง แถมยังได้กระทบไหล่ร่วมงานกับนางเอกระดับโลกอย่างควีนเทียนมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบเอ็ด งานนี้บอกเลยว่าสวยออร่าจับทั้งคู่ แถมยังมีอีกหนึ่งหนุ่มข้างๆ ก็ไม่ใช่ใครที่ไหน นั่นก็คือบิวกิ้น นักแสดงชาวไทยที่โด่งดังระดับเอเชีย ร่วมเฟรมด้วยจ้ะแม่ แต่ก็ยังไม่ทราบว่าผลงานนี้จะเป็นอะไรต้องรอติดตามกันต่อไปนะจ๊ะสำหรับเนื้อหาสาระก็ได้จบลงไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ